พี่น้องครับ ขออนุญาตซดน้ำซุปบารมีฟาร์ม อู้น้ำซุปอร่อยมาก อืม นี่พี่น้อง อืม น้ำซุปอร่อยมากครับ ที่บารมีฟาร์มเด้อ เป็นร้าน วากิวครับ วากิวสุรินทร์ โอ้โห แซ่บอีหลีพี่น้อง ขอบคุณเสี่ยกระดุมเด้อ เสี่ยกระดุมเพิ่นจัดให้ อื้อหือ น้ำซุปนี่โอ้ยแซ่บอีหลีเนื้อก็แซ่บน้ำจิ้มก็แซ่บ อืม แบบ อร่อยมากครับคุณผู้ชม อื้อหือ มันกลมกล่อมมันแบบ มันชวนกิน ว้ายแซ่บเนี่ย นี่คือการแซ่บการสูดเนาะบ้านบ้านเราเรียกว่าการสูดอีสานบ้านเฮา เรียกว่าการสูด อื้อหือ ว้ายแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ล่ะแซ่บ บารมีฟาร์ม อย่าลืมตามมานะ บารมีบีฟนะครับ เข้าไปในเพจเพิ่น เดี๋ยวได้สดอีกแล้วสดแล้ว สดจนหมดหม้อ อื้อหือ แซ่บแซ่บแซ่บ